สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวแมงป่องนะครับ นี่ครับผมสั่ง มีเหลืองแห้งนะครับ ใส่กุ้งชุบแป้งทอด ลูกชิ้นหนองบัวนะครับ หมูเด้ง หมูแดง ปลาแท่งนะครับก็โรยถั่วโรยหมี่กรอบ นะ ถั่วงอกเลยครับ กินแจ่วก็ต้องกินถั่วงอกนะครับใส่ถั่วงอกครับ ครับน่ากินครับ
จะบ้าเหรอ ยังอยู่ตรงนี้
อังคารที่สิบเก้า